แฟนหงแดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล 2025-2026 ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้วรวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมีสั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ ถึงผู้ติดตามทุกคนที่รักเพจชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลเดิมของเราได้ถูกปิดตัวลงไปแล้วแต่เรื่องราวของลิเวอร์พูลยังคงดำเนินต่อไปและผมก็ยังคงบ้าคลั่งไม่เปลี่ยนแปลงขอเชิญชวนทุกคนมาเป็นครอบครัวเดียวกันอีกครั้งที่เพจใหม่นี้ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลภาค 2 มาร่วมเดินทางกับความบ้าคลั่งครั้งใหม่ไปด้วยกันนะครับแอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะฮะพร้อมจวดไปด้วยกัน สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนมาร์ค เกฮีพิจารณาขอยกเลิกสัญญากับคริสตัลพาเลซนะครับรายงานล่าสุดจากเดวิดออสติน ว้าย เอาเลยเว้ยแตกหักสุดๆเลยพี่น้องสะเทือนพรีเมียร์ลีกนะครับเกฮีอาจใช้ไม้ตายยกเลิกสัญญากับคริสตัลพาเลซเพื่อเปิดทางซบลิเวอร์พูล วงการฟุตบอลอังกฤษสั่นสะเทือนนะครับเมื่อเดวิดออสตินผู้สื่อข่าวระดับที่ 1 รายงานข่าวด่วนว่ามาร์ค เกฮีปากกำลังกัปตันทีมคริสตัลพาเลซกำลังพิจารณาไพ่ใบสุดท้ายโดยการยกเลิกสัญญาของตัวเองกับสโมสรตามการข่าวลือนะหูว่าลิเวอร์พูลจ้องตาเป็นหมัด ความเคลื่อนไหวสุดช็อกครั้งนี้เปรียบเสมือนการเปลี่ยนเกมบนโต๊ะเจรจาโดยสิ้นเชิงหลังจากที่การพูดคุยเรื่องย้ายทีมกับสโมสรอื่นโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลที่ต้องการดึงตัวไปอุดแนวรับมาโดยตลอด ซึ่งมาล่มใน วินาทีสุดท้ายของตลาดนักเตะ การตัดสินใจของเกฮีครั้งนี้อาจเป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าเจ้าตัวต้องการย้ายออกจากถิ่นเซลเฮิร์ตพาร์คและพร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อผลักดันให้บิ๊กดีลนี้เกิดขึ้นจริง อาการยกเลิกสัญญาครั้งนี้เกิดขึ้นจริงจะเป็นการเปิดประตูให้การย้ายทีมง่ายขึ้นแบบทันทีและส่งผลให้คริสตัลพาเลซต้องเสียกองหลังคนสำคัญไปแบบไม่ทันตั้งตัวและไม่ได้เงินสักบาทการเดียวกันก็จะกลายเป็นข่าวดีสำหรับทีมที่ต้องการลายเซ็นของเขาอย่างเช่นลิเวอร์พูล เอาแล้วครับพี่น้องเอาแล้ววัตนีกูบอกมึงแล้วมันบอกขายไปตอนนี้ก็ได้เงิน ถ้ายกเลิกสัญญานี้จริงไม่ได้อะไรเลยนะฮะแล้วย้ายตลาดรอบนี้ได้ด้วยนะครับเพราะว่า ยกเลิกสัญญานั่นเองนะฮะโอ้ สะเทือนพรีเมียร์ลีกมาร์ค เกฮีปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่พาเลซนะครับจ่อย้ายฟรีซัมเมอร์หน้า นี่คือ2ทางเลือกนะครับ สั่นสะเทือนตลาดการซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อมาร์ค เกฮีประกันหลังดีกรีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซและทีมอังกฤษตัดสินใจเด็ดขาดปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ที่สโมสรยื่นให้เตรียมเก็บกระเป๋าย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ตามการรายงานสุด exclusive จากแกรี่จาคอบผู้สื่อข่าวระดับที่ 1 การตัดสินใจครั้งนี้เปรียบเสมือนการเปรียบให้พาเลซต้องเลือกระหว่าง เสียตอนนี้แต่ได้เงินหรือเสียทีหลังแบบฟรีๆเนื่องจากซัมเมอร์นี้คือโอกาสสุดท้ายแล้วที่สโมสรจะสามารถขายเขาเพื่อนำเงินเข้าคลังก่อนที่นักเตะจะกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่ทุกทีมพร้อมจะแย่งชิงแบบไม่ต้องจ่ายค่าตัวแม้แต่ปอนด์เดียวในอีกไม่ถึง 12 เดือนข้างหน้า ซึ่งตลาดรอบนี้ไม่ทันนะครับแต่ว่าตลาดเดือนมกราคมนะฮะขายก็ขายได้น้อยนะฮะตอนนี้เนี่ย ลิเวอร์พูลยื่นไป 35 ยัง ยอมรับได้นะครับแต่ว่า ทางฝั่งเดือนมกราคมเนี่ยเกฮีจะเหลืออีกเพียงแค่ สัญญา 6 เดือนนะฮะฉะนั้นค่าตัวน่าจะอยู่แค่ประมาณ 10 ล้านปอนด์นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะฮะ สถานการณ์นี้ทำให้บรรดายักษ์ใหญ่นะครับโดยเฉพาะหงแดงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่ายังไงก็ย้ายนะครับแต่พาเลทนั้นนะครับดื้อเองไม่ขายนะครับก็ อยากเอาไว้อยู่ต่อสักหนึ่งฤดูกาลแต่ น่าจะได้ย้ายกันในตลาดเดือนมกราคมนะฮะก็น่าจะยอมแล้วล่ะสำหรับพาเลทนะครับติดตามกันต่อไปส่วนเกฮีนะครับปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่พาเลทนะครับจ่อย้ายโซฟรีแน่นอนนะจ๊ะ ยังไม่พร้อมกัตตูโซเผยคุยกับเคียซ่าแล้วนะครับหลังหลุดโผทีมชาติอัสโซลีอิตาลีในศึกคัดบอลโลก โจโรโลกัตตูโซนะฮะหัวหน้าโค้ชทีมชาติอิตาลีเปิดเผยว่าเขาได้คุยกับ เฟเดริโกเคียซ่าปีกตัวสำรองของลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วหลังจากไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดลุยสู้ศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่มไอโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอสโตเนียและจะไปเยือนอิสราเอลในวันที่ 5 และวันที่ 8 กันยายนนี้ครับ เคียซ่านะครับไม่ลงเล่นให้กับทีมชาติอิตาลีอีกเลยนับตั้งแต่ลงเล่นในทุกรายการในศึกยูโร 2024 และมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนต่อเนื่อง และยังไม่สามารถสอดแทรกขึ้นมาเป็นตัวจริงที่ลิเวอร์พูลได้หลังจากย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ครับเคียซ่ารับโอกาสมากขึ้นโดยได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองในศึกพรีเมียร์ลีกทั้ง 3 เกมที่ผ่านมานะฮะและทำประตูได้ในเกมที่พบกับบอร์นมัธซึ่งนำไปสู่การเรียกร้องให้เขาติดทีมชาติอิตาลีในเดือนนี้แต่การประกาศรายชื่อนักเตะของกาตูโซล่าสุดก็ไม่มีชื่อดาวเตะในวัย 27 ปี อีกตามเคย กาตูโซนะครับกล่าวผ่านฟุตบอลอิตาเลียน สื่อชั้นนำแดนมักกะโรนีนะฮะว่าผมได้คุยกับเกียซ่าแล้วแล้วเราตัดสินใจร่วมกันเขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะกลับมาเพราะเขาต้องการกลับมาฟิตเต็มร้อยให้ได้เสียก่อน เราตัดสินใจกันอย่างใจเย็น อย่างไรก็ตามนะครับ จิโอนี่เลโอนี่ครับกองหลังดาวรุ่งของลิเวอร์พูล ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพจากปาม่ากับมีชื่อติดทีมชาติอิตาลีชุดนี้แบบเซอร์ไพรส์พร้อมกับบรรดาแข้งอายุน้อยอย่างโจวนี่เฟียเบีย จากโบลญาและฟรานเชสโก ปิโอ เอสโปซิโตจากอินเตอร์มิลานกัตตุโซอธิบายว่าเมื่อผมเห็นนักเตะดาวรุ่งพวกเขาเหล่านี้ผมก็ต้องประทับใจกับบุคลิกของพวกเขาผมคิดว่านักเตะดาวรุ่ง เหล่านี้มีศักยภาพที่จะเล่นได้เหมือนนักเตะที่มีประสบการณ์แล้วผมเห็นเลโอนี่เล่นในสนามดวลกับโรเมลู ลูกากูเมื่อฤดูกาลที่แล้วผมคิดว่าเขาพร้อมแล้ว บางทีในวัยของเขาเราอาจจะยังไม่กล้าได้กล้าเสียเท่าพวกเขา และผมอยากจะตอบแทนพวกเขาด้วยความสามารถนี้แน่นอนว่าคุณคือคุณภาพของรากฐานของทุกสิ่งเลโอนี่เกิดในปี 2006 และพัฒนาฝีเท้าได้โดดเด่นอย่างมาก เราจะเห็นพวกเขาที่นี่ผมยังไม่ได้ให้อะไรเป็นของขวัญแก่พวกเขาเลยผมเชื่อว่าพวกเขามีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่สามารถเข้ากับนักเตะทุกคนในกลุ่มนี้ได้กัตตูโซกล่าวทิ้งท้ายนะฮะ ลิเวอร์พูลพลาดเองมาร์ค เกฮีดีลล่มเพราะรอนานเกินไป ลิเวอร์พูลพลาดโอกาสสำคัญในการเสริมทัพช่วงท้ายตลาดการซื้อนักเตะหลังดีลคว้าตัวมาร์ค เกฮีกองหลังจากคริสตัลพาเลซล่มลงในนาทีสุดท้ายโดยสาเหตุหลักเกิดจากความผิดพลาดของหงแดงเองที่รอนานจนเกินไป ตลอดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลได้สร้างทีมแข็งแกร่งขึ้นด้วยการทุ่มเงินมหาศาลกว่า 400 ล้านปอนด์เพื่อเสริมทัพแต่การพลาดดีลของเกฮีในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อนักเตะกลายเป็นจุดบอดที่เห็นได้ชัดเจนในทีมที่ดูเหมือนจะไร้ที่ติของอาร์เนอ สล็อตสถานการณ์ที่บีบบังคับของคริสตัลพาเลซ มาร์ค เกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซแสดงความเป็นมืออาชีพอย่างเต็มที่ตลอดช่วง เวลาที่เขาตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมซึ่งทำให้ต้นสกัดสามารถจัดการกับสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ได้อย่างดีที่สุด ในมุมมองของคริสตัลพาเลซการขายเกฮีก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เนื่องจากสัญญาของเขากำลังจะหมดลงในปี 2026 และสโมสรก็ต้องการทำกำไรสูงสุดจากการขายนักเตะคนสำคัญซึ่งเป็นสิ่งที่เคยทำสำเร็จมาแล้วกับเอริซี่เอเซ่และไมเคิลโอลิเซ่โดยหลังจากที่พลาดค่าตัว 60-70 ล้านปอนด์ในตลาดรอบที่แล้วทำให้ดีลนี้ลดราคาลงมาเหลือเพียง 35-40 ล้านปอนด์ซึ่งลิเวอร์พูลก็ยินดีที่จะจ่าย ลิเวอร์พูลรอนานเกินไปในช่วงบ่ายของวัน deadline ทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวทั้งคริสตัลพาเลซจะได้เงินเกฮีจะได้ย้ายไปร่วมทีมในฝันและลิเวอร์พูลจะได้นักเตะเป้าหมายอันดับหนึ่งแต่แล้วจู่ๆดีลก็ล่มลงในนาทีสุดท้าย หลายฝ่ายจะโทษไปที่อีกอร์ฮูลิโอกองหลังที่คริสตัลพาเลซต้องการหนึ่งตัวมาเป็นตัวแทนเกฮีซึ่งปฏิเสธการย้ายมาร่วมทีมเพื่อไปอยู่กับเวสต์แฮมแทนแต่ความจริงแล้วลิเวอร์พูลทั้งห้าที่เป็นต้นตอและต้นเหตุของความผิดพลาดในครั้งนี้ หงแดงพยายามรอให้ดีลนี้เกิดขึ้นในนาทีสุดท้ายโดยหวังว่าจะได้ลดราคาค่าตัวที่ลดลงมาแล้วอีกทำให้พวกเขาเสียเวลาอันมีค่าในการเจรจา ทั้งที่ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเกฮีต้องการย้ายไปลิเวอร์พูลเท่านั้น และการทุ่มเงินเพิ่มอีก 5-10 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงนี้จบลงไปแล้วอย่างง่ายดาย ดิวล่มเพราะคำขู่ของโอลิเวอร์ การ์เนอร์ความล่าช้าของลิเวอร์พูลทำให้คริสตัล พาเลซไม่มีเวลาหาตัวแทนที่เหมาะสมประกอบกับสถานการณ์ภายในทีมก็ไม่สู้ดีนักโดยมีรายงานว่าโอลิเวอร์ การ์เนอร์หัวหน้าโค้ชของทีมไม่พอใจอย่างมากกับการเสริมทัพที่ล่าช้าและขู่ว่าจะลาออกหากสโมสรขายเกฮีออกไป โดยไม่มีตัวแทนเมื่อถูกสถานการณ์บีบบังคับสตีฟ พาเรตประธานสโมสรจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องสั่งระงับการย้ายทีมของมาร์คเกฮีออกไปอย่างน้อยจนถึงเดือนมกราคมเพื่อรักษากุนซือคนสำคัญ และไม่ให้แนวรับของทีมมีรูโหว่ขนาดใหญ่ สำหรับลิเวอร์พูลพวกเขาอาจจะกลับมาพยายามอีกครั้งในเดือนมกราคมด้วยค่าตัวที่ถูกลงหรือรอเซ็นฟรีในช่วงซัมเมอร์หน้าแต่ถึงตอนนั้นทีมของพวกเขาก็จะเหลือจุดอ่อนที่เห็นได้ชัดเจนในแนวรับซึ่งเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขได้ตั้งแต่ก่อนวัน deadline มาถึงแล้ว เห็นด้วยหรือไม่เจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้มิลาเคอร์เกสนะครับเล่นดุดันเกินไปพร้อมให้คำแนะนำหลังพักเบรกทีมชาติคาร์ราเกอร์ติงตรง เคอร์เกสแบ็กใหม่หงเลือดร้อนเกินเบอร์ชี้จุดต้องแก้ไขด่วนหลังเบรกทีมชาติแม้หงแดงลิเวอร์พูลนะครับจะทะยานขึ้นฟ้าด้วยการคว้าชัย3นัดรวดนัดเปิดฤดูกาลแต่ก็ยังมีเสียงเตือนดังมาจากตำนานของทีมอย่างเจมี่ คาร์ราเกอร์ที่ออกมาเบรกเกมของมิลอสเคอร์เกสแบ็กซ้ายป้ายแดงค่าตัว40ล้านปอนด์ชี้ว่ามีสไตล์การเล่นที่ดุดันเกินไปและจำเป็นต้องปรับจูนทัศนคติโดยด่วน จากฟอร์มแกร่งสู่บทพิสูจน์เกอร์เกสในวัยเพียง 21 ปีนะครับถูกวางให้เป็นทายาทระยะยาวของแอนดรูว์ โรเบอร์สันแต่ฟอร์มในช่วงแรกยังดูติดขัดและมีส่วนทำให้ทีมเสียประตูในเกมกับนิวคาสเซิลก่อนจะมาแก้ตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกใหญ่กับอาร์เซนอลที่สามารถล็อกตายปีกพระกาฬอย่างโนนี่มาดูเอเก้และกาเบรียลมาตินเนลลี่จนอยู่หมัดนะครับ จุดเดือดที่ต้องลดอุณหภูมิดุดันเกินไป อย่างไรก็ตามครับเจมี่ คาร์ราเกอร์กลับมองว่านี่คือจุดอันตรายที่ต้องรีบแก้ โดยได้วิเคราะห์ผ่านรายการ The Overlap Fan Debate อย่างน่าสนใจว่า เวลาเกเกตเล่นดุดันเกินไปก็เหมือนต้องพุ่งเข้าใส่เพื่อเอาชนะในทุกจังหวะแม้กระทั่งการโหม่งกลางสนามที่ไม่จำเป็นบางครั้งคุณก็แค่ต้องรู้จักผ่อนเกมบ้างคาร์ราเกอร์กล่าวเสริมผมเห็นเขาพุ่งเข้าใส่คู่แข่งเพื่อแย่งโหม่งซึ่งถ้าพลาดมันก็คือการเสียฟาวล์ง่ายๆทันทีหวังว่าเขาจะเรียนรู้จากประสบการณ์เพราะเขายังหนุ่มมาก อนาคตสดใสภายใต้การเสริมทัพสุดดุเดือดและมีจุดอ่อนเรื่องเกมรับที่ต้องขัดเกลา แต่การเติมเกมรุกของเกอร์เกตยังคงเป็นอาวุธสำคัญและเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนการสร้างทีมยุคใหม่ของอาร์เนอ สล็อต ที่ตลาดนักเตะรอบล่าสุดลิเวอร์พูลสั่งความฮือฮาโดยการทุ่มเงินทำลายสถิติของอังกฤษถึง2ครั้งเพื่อคว้าตัวโซนี่เลโอนี่กองหลังดาวรุ่งชาวอิตาลีและปิดท้ายด้วยดีลสถานวงการอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวฉกาจจากนิวคาสเซิลมาเป็นความหวังสูงสุดในแนวรุก เจมี่ฟิมปองนะครับเป็นคนแรกในทีมลิเวอร์พูลที่ทักทายน้องใหม่อเล็กซานเดอร์อิซัก เปิดตัวสะเทือนแอนฟิลด์อิซักทุบสถิติ125 ล้านปอนด์ฟิมปงโผล่รับน้องใหม่ท่ามกลางดราม่าทีมเก่าเมินอวยพร บรรยากาศที่แอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์นะครับคึกคักขึ้นทันทีเมื่ออเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าค่าตัวสถิติสโมสร125 ล้านปอนด์เดินทางมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการโดยมีเจมี่ฟิมปงไว้ขวารุ่นพี่เป็นแข้งหงแดงคนแรกที่ปรากฏตัวต้อนรับน้องใหม่ท่ามกลางกระแสร้อนแรงหลังต้นสกัดเก่าอย่างนิวคาสเซิลออกแถลงการอำลาแบบเย็นชา สบันรักสาลิกาสู่ความหวังใหม่ในแอนฟิลด์ การย้ายทีมของดาวยิงทีมชาติสวีเดนในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ กลายเป็น Talk of the Town ไม่เพียงเพราะค่าตัวมหาศาลที่ทุบสถิติสโมสรแต่ยังรวมถึงปฏิกิริยาจากนิวคาสเซิลที่ออกแถลงการยืนยันถึงการย้ายทีมเพียง 37 คำโดยปราศจากคำอวยพรใดๆสร้างความประหลาดใจให้แก่แฟนบอลเป็นอย่างยิ่ง สวนทางกับอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างแอนโทนี กอร์ดอนที่โพสต์ข้อความอำลาอย่างสุดซึ้งว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรมันเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เล่นเคียงข้างคุณ มิตรภาพแรกในสีเสื้อหงส์แดง แม้ทัพนักเตะลิเวอร์พูลส่วนใหญ่จะเดินทางไปรับใช้ทีมชาติแต่ภาพของเจมี่ฟิมปงที่อยู่ในระหว่างการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้ออกมาต้อนรับอิซักอย่างอบอุ่น กลายเป็นภาพที่สร้างความประทับใจให้กับเหล่าสาวก The Kop โดยฟิมปงไม่เพียงปรากฏตัวในวิดีโอเปิดตัวแต่ยังโพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นสั้นๆแต่ทรงพลังว่า Welcome my friends ยินดีต้อนรับเพื่อนเพื่อเป็นการส่งสัญญาณบวกถึงการเริ่มต้นใหม่ของเพื่อนร่วมทีมภารกิจเรียกฟิตล่าตะข่าย ด้านอเล็กซานเดอร์อิซักยอมรับว่าสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยหลังไม่ลงซ้อมในช่วงปรีซีซั่นอย่างเต็มที่แต่เจ้าตัวก็มุ่งมั่นที่จะกลับมาฟิตสมบูรณ์เพื่อลงประเดิมสนามให้เร็วที่สุด แน่นอนนั่นคือเป้าหมายของผมอิซักกล่าวผมเพิ่งผ่านช่วงซัมเมอร์ที่ยากลำบากแต่ผมต้องการลงเล่นให้เร็วที่สุด ขณะนี้อิซักได้เดินทางไปสมทบกับทีมชาติสวีเดนเพื่อทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกซึ่งจะเป็นบททดสอบสำคัญในการเรียกความฟิตก่อนจะกลับมาลุ้นลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไปที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเบอร์ลี่ในสัปดาห์หน้าแฟนบอลต้องจับตาดูว่ากองหน้าเจ้าของสถิติใหม่คนนี้จะสร้างปรากฏการณ์อะไร ให้กับทีมได้บ้าง เผชิญหน้าว่าที่เด็กเก่าเกฮีเตรียมดวลลิเวอร์พูลหลังดิวย้ายทีมล่มในนาทีสุดท้าย ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษปลายเดือนนี้เดือดแน่นอนนะฮะหงส์แดงลิเวอร์พูลมีคิวบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซซึ่งจะเป็นการกลับมาเผชิญหน้ากับเป้าหมายเสริมทัพกดกันอย่างมาร์คเกฮีประกันหลังทีมชาติอังกฤษที่เกือบจะได้สวมเครื่องแบบสีแดงเพลิงอยู่แล้ว และดีลมูลค่า 35 ล้านปอนด์กลับล่มลงในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะอย่างสุดช็อก วงในเผยทั้งสองสโมสรตกลงค่าตัวกันได้เรียบร้อยแต่สุดท้ายดีลก็ถูกพับแผนพับเก็บไปในนาทีสุดท้ายทิ้งไว้เพียงคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เบื้องหลังดีลล่มกุนซือพาเลซลั่นไม่มีตัวแทนก็ไม่ปล่อยโอลิเวอร์ กางเนอร์ผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซออกโรงชี้แจงด้วยตนเองถึงสาเหตุที่ทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นโดยยืนกรานเสียงแข็งว่าเงื่อนไขสำคัญที่สุดก็คือการหาตัวแทนที่เหมาะสมให้ได้เสียก่อน เราคุยกันตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วว่ามาร์คจะย้ายได้ก็ต่อเมื่อเรามีตัวแทนที่ใช่เข้ามา กางเนอร์กล่าวอย่างหนักแน่นเราต้องการนักเตะใหม่ตั้งแต่ปรีซีซั่นแต่นี่มันวันสุดท้ายของตลาดแล้วเรายังไม่มีใครเลยนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ได้ย้ายมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่มันคือความสำเร็จของทีม กุนซือชาวออสเตรียยังย้ำด้วยว่าการเก็บเกฮีไว้คือสิ่งจำเป็นเพื่อพาทีมไปสู่ความสำเร็จในการนี้โดยเฉพาะการได้ไปลุยศึกฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร สปิริตเกินร้อยเกฮีไม่เสียใจแถมยิงประตูโชว์แม้จะชวดโอกาสย้ายสู่ทีมยักษ์ใหญ่แต่มาร์คเกฮีก็แสดงความเป็นมืออาชีพขั้นสุดเขาไม่แสดงอาการผิดหวังยังคงมุ่งมั่นในสนามช่วยต้นสกัดอย่างเต็มที่และล่าสุดสวมบทฮีโร่ยิงประตูชัยให้กับทีมในเกมพบกับแอสตันวิลล่าตอกย้ำให้เห็นว่าหัวใจของเขายังอยู่กับปราสาทเรือนแก้วเต็มร้อย บทพิสูจน์ที่รอคอยปลายเดือนกันยายนนี้นะครับหลังผ่านช่วงพักเบรกทีมชาติเกฮีจะได้ลงสนามเผชิญหน้ากับทีมของอาร์เนอ สล็อต ที่เกือบจะได้เป็นเจ้านายคนใหม่ของเขาการดวลกันในครั้งนี้จึงน่าจับตามองเป็นพิเศษว่าเขาจะโชว์ฟอร์มเด็ดเพื่อพิสูจน์ให้ลิเวอร์พูลเห็นว่าคิดผิดที่คว้าตัวเขาไปร่วมทีมไม่สำเร็จได้หรือไม่ ฮูโก้เอเกติเก้เคลียร์ใจนะครับกดไลค์ต้อนรับอเล็กซานเดอร์อิซักสู่ลิเวอร์พูล ดิวประวัติศาสตร์125 ล้านปอนด์พาอิซักย้ายซบหงแดง ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับสร้างความฮือฮาในตลาดการซื้อขายนักเตะ เมื่อบรรลุข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักก่อนหน้าทีมชาติสวีเดนด้วยค่าตัวมหาศาลถึง125 ล้านปอนด์ประมาณ 5,500 ล้านบาททำให้อิซักกลายเป็นผู้เล่นคนใหม่ของหงแดงอย่างเป็นทางการ เดี๋ยวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเจรจากันอย่างตึงเครียด มานานหลายสัปดาห์และการมาของอิซักก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นทันทีว่าอาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมจะจัดทัพแนวรุกอย่างไรเมื่อมีกองหน้าราคาสูงถึง2คนในทีมเอเกติเก้ไร้ปัญหาพร้อมปรับบทบาทในทีมในขณะที่หลายฝ่ายกังวลว่าฮูโกเอเกติเก้ที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัว79ล้านปอนด์และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และน่าพอใจในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล จะสูญเสียตำแหน่งตัวจริงภายในทีมแต่ท่าทีล่าสุดของเขากลับเป็นที่น่าชื่นชมเอเกติเก้แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่มีความรู้สึกในแง่ลบต่อผู้มาใหม่โดยแฟนบอลสังเกตเห็นว่าเขาไปกดถูกใจโพสต์อินสตาแกรมของอิซักที่ประกาศการเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลซึ่งอิซักได้เขียนข้อความว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมสโมสรที่น่าทึ่งแห่งนี้เป็นวันที่น่าภาคภูมิใจสำหรับผมและครอบครัวอดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นและได้เจอทุกคน You will never walk alone การแสดงออกนี้สอดคล้องกับทัศนคติของฮูโกเอเกติเก้ที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขายินดีที่จะเล่นในตำแหน่งใดก็ได้ที่โค้ชต้องการเพื่อช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จ ผมทำตามที่โค้ชสั่งแต่ผมก็ชอบที่จะทำได้ทุกอย่างเอเกติเก้กล่าวผมไม่สามารถจำกัดตัวเองแค่กองหน้าตัวเป้าที่จบสกอร์ได้อย่างเดียวผมชอบจะมีส่วนร่วมกับเกมการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมและการสร้างโอกาสด้วยดังนั้นผมสามารถเล่นได้ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าคนเดียวหรือจะเล่นร่วมกับกองหน้าอีกคนก็ได้ ซึ่งผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นผู้เล่นที่หลากหลายอย่างไรก็ตามนะฮะนี่ก็เป็นหน้าที่ของอาร์เน สล็อตแล้วละครับที่จะทำให้ทั้งสองคนนี้ลงเล่นร่วมกันได้หรือไม่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่3กันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ